สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดาราก๊อสซิปกันอีกครั้งนะคะ ประมวลภาพว่าที่เจ้าสาว แพนเค้ก งามสง่า ออร่าจับ เตรียมวิวาห์หวาน ประมวลภาพความงามไร้ที่ติของนางเอกสาวเรื่องราวดีๆ แพนเค้ก เขมนิจ และว่าที่สามี พี่หมี พันตำรวจเอกศักดิ์สุนทรเปรมานนท์ ที่ล่าสุดควงแขนเข้ากราบนมัสการพระแก้วมรกต ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนการเริ่มต้นชีวิตคู่เข้าพิธีวิวาห์ในวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ ในงานนี้สาวแพนเค้กออร่าเฉิดฉายในชุดไทยสง่างาม ซึ่งเป็นชุดศิวาลัย หนึ่งเก้าหกศูนย์ แรงบันดาลใจในการออกแบบชุดไทย เพื่อเข้าสักการะองค์พระแก้วมรกต ไทยศิวาลัย หนึ่งเก้าหกศูนย์ เมื่อเห็นฉลองพระองค์อันวิจิตรงดงามของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทางสำนักพระราชวังได้นำมาเผยแพร่ผ่านนิทรรศการ วิจิตรพัตรา แปดสิบสี่ พรรษา บรมราชินีนาถ สำหรับชุดไทยศิวาลัย หนึ่งเก้าหกศูนย์ ได้นำมาออกแบบประยุกต์ให้กับดอกเตอร์เขมนิจจามิกร แพนเค้ก โฆษกพิเศษกองทัพเรือ นักแสดงและนางแบบชาวไทย เข้าสู่วงการบันเทิงจากการเข้าประกวด ได้รับตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทส สองพันสี่ และตำแหน่งสุดยอดนางแบบโลก จากเวที Model of the World สองพันสี่ ที่ประเทศจีน มีผลงานละครโทรทัศน์ที่มีชื่อเสียง และผลงานภาพยนตร์โฆษณาสินค้ามากมาย จนได้รับฉายาว่าเป็นหนึ่งในเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ จากสื่อหลายแขนงในวงการบันเทิง เพื่อเข้าสักการะพระองค์พระแก้วมรกต โดยสองนักออกแบบเสื้อผ้าชั้นสูง ดอกเตอร์เกษินี กล่ำยูสุข และคุณสุดจิต สุดจิต โอกุตูสัญชาติไทย แห่งแบรนด์ Finale Wedding Studio ชุดไทยศิวาลัย เป็นชุดไทยของสตรีบรรดาศักดิ์ในสมัยก่อน โดยใช้ผ้านุ่งที่เป็นผ้ายกทอง ได้สั่งทอพิเศษ ผ้าไหมยกดอกลำพูนสีส้มโบราณ มีชื่อว่าลายมะลิเถาวัลย์ ใช้เวลาการทอรวมถึง สี่ เดือน นุ่งแบบจีบหน้านาง คู่กับเสื้อคอกลมผ้าไหมสอดดิ้นสีทองคำ เข้ารูป มีขอบคอตั้ง แขนกระบอกยาว ตัวเสื้อเย็บติดกับซิ่น ห่มสบายออกแบบลวดลายขึ้นมาใหม่ พร้อมบรรจงปักด้วยทีมช่างผู้ชำนาญ คัดสรรวัสดุชั้นดีเลิศ ลูกปัดปล้องอ้อยญี่ปุ่น พร้อมคริสตัลเพชรวารอฟสกี้ลงบนผืนผ้า ทับด้านนอกทิ้งชายสบายด้านหลัง สวมใส่คาดเข็มขัด คู่กับเครื่องประดับอย่างสง่างามเป็นที่สุด สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณที่มาค่ะจาก Entertain ที่นี่ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องดาราก๊อสซิปด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ